มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู5นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น ดอกบัวค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้นะคะมาพบกับครูเฟิร์สในหน่วยหนูน้อยปลอดภัยเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะเด็กๆ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ครูเฟิร์สมีภาพปริศนาคำทายมาให้เด็กๆทายกันด้วยค่ะ ปิ๊งภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกทายกันได้ไหมคะ ภาพนี้ก็คือ ภาพเด็กกำลังเล่นสนามเด็กเล่น หรือว่าเล่นเครื่องเล่นกันอยู่ค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูเฟิร์สก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้เครื่องเล่นสนาม และการเล่นในสนามเด็กเล่นค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะ ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นเครื่องเล่นสนามที่ถูกวิธีค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างปลอดภัยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆก็ต้อง ไม่ปล่อยมือขณะเล่นเครื่องเล่นนะคะ เด็กๆ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เด็กๆต้องจับแน่นๆเลยนะคะ อย่างที่สองค่ะ เด็กๆต้องไม่วิ่งเข้าไปใกล้ชิงช้าขณะที่แกว่งอยู่นะคะ เพราะถ้าเพื่อนๆบางคนหรือว่าใครกำลังเล่นชิงช้าอยู่นะคะ แล้วแกว่งแรงๆ พอเด็กๆเข้าไปก็อาจจะได้รับอุบัติเหตุได้ค่ะเด็กๆ เราควรอยู่ห่างไว้นะคะ วิธีต่อมานะคะคือ ถ้าตรงนั้นที่สนามเด็กเล่นของเรามีทรายนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรปาทรายใส่หน้าเพื่อนหรือใส่ใครก็แล้วแต่นะคะ เพราะทรายอาจจะเข้าตาและตาบอดได้ค่ะ และเมื่อมีคนเล่นหลายๆคนนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักรอคอย แล้วก็เล่นอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ เด็กๆก็ต้องเวลาเล่นชิงช้านะคะ ก็นั่งดีๆ ไม่ควรยืนบนชิงช้าค่ะ เพราะอาจพลัดตกลงมาได้นะคะ เวลาเล่นม้าหมุนก็ไม่ควรหมุนแรงเกินไปค่ะ เพราะอาจจะเวียนหัวและก็หล่นลงจากเครื่องเล่นได้นะคะ เวลาเล่นก็ไม่ควรแย่งกันและแกล้งกันนะคะ เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดทะเลาะกันได้ค่ะ ไม่ขวางทางเพื่อนขณะเพื่อนเล่นของเล่นนะคะ เช่นสไลเดอร์นะคะ เราก็ควรขึ้นทางขึ้น ส่วนทางลงเราก็มีไว้สไลด์ลงเท่านั้นนะคะ ไม่เอาเป็นทางขึ้นนะคะ เพราะถ้าเราไปขวางทางขึ้นนะคะ เวลาเพื่อนสไลด์ลงมาก็อาจจะโดนหน้าเราได้นะคะ และอาจจะเกิดอุบัติเหตุและเจ็บตัวได้ค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะไปเล่นสนาม ถ้าสมมติว่าเด็กๆเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ไม่ว่าถ้าอยู่ที่โรงเรียน ถ้าเด็กๆอยู่ที่โรงเรียน ให้เด็กๆนะคะ แจ้งคุณครูทุกครั้งค่ะ และเมื่อเด็กๆไปเล่นสนามเด็กเล่นข้างนอกนะคะ เมื่อได้รับอุบัติเหตุก็รีบแจ้งผู้ปกครอง เพื่อที่คุณครูหรือผู้ปกครองนะคะ จะได้ปฐมพยาบาลเด็กๆเบื้องต้นค่ะ
เด็กๆก็ได้รู้วิธีการเล่นเครื่องเล่นสนามได้อย่างปลอดภัย และเล่นได้ถูกวิธีไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนำวิธีการเล่นที่ถูกวิธีนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆด้วยนะคะ และเมื่อโควิดหายเมื่อไหร่ แล้วเด็กๆมาที่โรงเรียน ครูเฟิร์สสัญญาค่ะ ว่าจะพาเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างแน่นอน เพราะเด็กๆทุกคนจะรู้วิธีการเล่นได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำงานที่ครูเฟิร์สมอบหมายนะคะ 1 เลยให้เด็กๆนะคะ วาดภาพวิธีการเล่นเครื่องเล่นสนามที่ถูกวิธีมาคนละ1ภาพ ลงในสมุดวาดภาพของเราเลยค่ะ และ2นะคะ คือให้เด็กๆนะคะทำการบ้านในแบบเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กหน้า 22 และหน้า 23 เป็นจำนวน 2 หน้าเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเฟิร์สต้องลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ครูเฟิร์สดูด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูเฟิร์สต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ